ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเอาหมวกกันน็อกมารีวิวนะครับ อย่าเพิ่งสงสัยนะครับว่าไหนหมวกกันน็อกอยู่ในนี้นะครับ พัสดุเพิ่งมาส่งเลยนะครับ ผมสั่งมาจากแอป Shopee นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าหมวกกันน็อก Oxelo ยี่ห้อนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ มาแกะพร้อมกัน ก็ระยะเวลาในการส่งนะครับ ผมสั่งประมาณ สี่ วันนะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ โอเค ภายในกล่องแพ็คมาเป็นประมาณนี้ครับ ก็เอ่อไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็มีแค่กล่องกับหมวกกันน็อกนะครับ ประมาณแบรนด์ประมาณนี้เนาะ โอเค นี่ครับ Oxelo โอเคมา กล่อง ไม่ใช่ครับ ลักษณะคล้ายๆกับแตงโมครึ่งลูกเนาะ มาเดี๋ยวผมจะลองตัดดูก่อนนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวหมวกเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ยังไงครับเอ่อมันออกเสียงว่า Oxelo ไหมครับ ถ้าผมออกผิด เพื่อนคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ อันนี้เป็นไซส์ M นะครับ ผมสั่งไซส์ M มาสีดำนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ก็จะได้เอ่อเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับ เขาก็จะมี detail ไซส์ M นะครับ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ ก็นะครับใช้สำหรับก็น่าจะนี่แหละครับ มี Scooter นะครับโรลเลอร์เบดนะครับสเก็ตบอร์ดไหมครับ แล้วก็จักรยานเนาะ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังมีพวก serial number นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นของแท้นะครับ Oxelo ข้างในก็เป็นประมาณนี้ครับ ด้านในนะครับ ดูทีละจุดเลย สายรัด สายรัดเป็นคล้ายๆกับกระเป๋าสัมภาระทั่วไปนะครับ ที่กดแล้วก็ปรับระยะได้เนาะ ข้างในก็เป็นบุนุ่มนะครับ เป็นบุนุ่มนะครับ เป็นบุนุ่มประมาณนี้เลยนะครับ เป็นหมวกนะครับ เป็นลักษณะที่สามารถมองทะลุได้เนาะ เป็นน่าจะเป็นรูระบายอากาศของเขานะครับ เห็นไหมฮะ ก็ ไม่มีริ้วรอยใดๆนะครับดูสวยงามดี นะฮะสีดำนะครับออกแนวเป็นดำด้านๆนิดๆนะฮะ ซึ่งตัวหมวกภายในดูดีครับดูสวยงามดี นะครับ งานค่อนข้างจะเนียบเลย นะฮะ ข้างหลังก็น่าจะเป็นการปรับ fitment ของ การรัดศีรษะนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงรูปให้ชมนะครับหลังที่ผมลองใส่ดูแล้วเนาะ นะครับผม ท่านใดนะครับที่สนใจ ก็ลองไปเลือกชมเลือกหาได้นะครับถ้าเกิดว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นโรลเลอร์เบดนะครับเซิร์ฟสเก็ตนะฮะหรือว่าจะเป็นพวกจักรยานก็สามารถ ใช้ หมวกกันน็อกตัวนี้ได้นะครับ ก็ผมสั่งมาในราคา เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับจากแอป Shopee นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนใครเพื่อนๆท่านใดที่ลองใช้แล้วนะครับ ลองใส่แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ได้นะครับว่าใส่แล้วเป็นยังไง นะครับผม อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับผมรีวิวเองนะครับพอดีมันเพิ่งมาถึงเลยก็เลยแบบอยากให้เพื่อนๆได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ